เรามองว่าการแต่งหน้าแต่งตัวมันคือศิลปะอย่างหนึ่งซึ่งศิลปะมันเป็นเรื่องที่ไม่มีเพศอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้มีกฎตายตัวด้วย เพราะฉะนั้นใครจะทำอะไรก็ได้ สวัสดีครับ ชื่อฮิปโปครับ สมภพกิติสารธรรม เป็นสไตลิสต์ครับ แล้วก็ทำอินฟลูเอนเซอร์ใน TikTok ด้วยครับ คือเมคอัพที่จะแต่งวันนี้มันเป็นลุคกลางๆ มันก็จะไปได้กับทุกลุค ใช้สีเดียวคัดเบ้า เดี๋ยวมีใต้ตาด้านล่างนิดหน่อยที่เป็นสีเดียวกับข้างบนนี่แหละ แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ แต่เนี้ยก็จะมีใช้อีกสีเข้มอีกสีหนึ่งเพื่อเหมือนทำให้หางตามันเข้มขึ้นมาหน่อยอะเป็นโทนน้ำตาลโทนกากี ลงแก้มผู้ชายลงอ่ะจะลงแค่บริเวณหน้าแก้มตรงช่วงเนี้ยจะไม่เป็นปื้ดเหมือนผู้หญิงอ่ะ ที่ใช้มันจะเป็นเนื้อกึ่ง matte กึ่งครีม เราอาจจะเป็นคนชอบทาปากขอบเบลอๆเพราะรู้สึกว่าการทาปากขอบเบลอมันเหมาะกับปากผู้ชายมากกว่าขอบผู้หญิง ซึ่งจะเกินหรือไม่เกินก็ได้ ให้ปากมันมีมิติ มันเรียกว่าการ ombre คือ ombre อ่ะมันได้ทั้งสองแบบคือสีอ่อนข้างในหรือสีเข้มข้างในก็ได้ อันนี้คือเอาสี อ่อนไว้ข้างในสีเข้มไว้ข้างนอก เราโตมาจากการรีวิวต้นไม้ แต่ในขณะที่เรารีวิวต้นไม้เราก็แต่งหน้าไปด้วยไง คือเราทำ2คอนเทนต์ควบคู่กัน จนเราเอา2คอนเทนต์นี้มารวมกันกลายเป็นมอนสเตอร่าแล้วมันก็ go viral วันนี้จะมารีวิวต้นมอนสเตอร่า <laughs> สวัสดีจ้าฉันชื่อมอนสเตอร่าช่วงนี้ราคาฉันขึ้นสูงปรูดปราดมาก เพราะว่าฉันวางในบ้านตรงไหนก็สวย จริงๆฉันชอบแสงแดดนะ <laughs> แต่แบบนี้ก็แรงไป คนก็เข้าใจตัวตนเรามากขึ้นว่า อ๋อ เราไม่ได้แค่รีวิวต้นไม้อย่างเดียวนะ เราแต่งหน้าได้ด้วย แล้วหลังจากนั้นเราก็ push ทางด้านการแต่งหน้าให้มากขึ้น เพราะจริงๆ มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าพูดตามตรงคือมันสร้างรายได้ industrial ตรงนั้นมันค่อนข้างกว้างกว่าการที่แบบเราจะรีวิวต้นไม้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ที่คนน่าจะจำได้ก็คือเรื่องของถ้าศัพท์บ้านๆเขาก็จะเรียกว่าฟาดนะเนาะเราจะไม่ได้เป็นคนที่ฟาดแบบด่าคำหยาบแต่เราคือแบบได้แล้วก็จะเป็นการสอนไปในตัวอะไรเงี้ยอีกหลายๆคนเขาก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่ทำมันผิดเพราะอะไรแล้วอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องอะไรเงี้ยหนูอยากกำจัดไอ้เต้าใต้ตาดำใช่ไหมคะ ลิ้นพันมานี่เดี๋ยวพ่อสอนอย่างแฮชแท็กที่บอกว่าพ่อจ๋าช่วยหนูด้วยอะไรเงี้ยมันก็เกิดขึ้นจากการที่บอกว่ามีเด็กมีน้องมีผู้หญิงหรือมี follower มาถามว่าอันนี้ทำยังไงสอนหนูหน่อยได้ไหมคะก็เลยแบบอ่ะเหมือนลูกมาขอความช่วยเหลือจากพ่อก็เลยตั้งแฮชแท็กขึ้นมาว่าพ่อจ๋าช่วยหนูด้วยแค่นั้นเลย ส่วนสิ่งที่คนยังไม่รู้สำหรับอาชีพ TikToker ก็คือคนคิดว่ามันเป็นอาชีพที่ง่ายแค่หยิบมือถือมาถ่ายก็ได้แล้ว คือสำหรับคนอื่นอาจจะใช่ แต่สำหรับเราคือไม่ใช่ เพราะว่าด้วยความที่เราเป็น OCD ด้วยเป็นแบบ perfectionism เรื่องของงานอะไรเงี้ย คือกว่าจะได้คลิปหนึ่งคือนาน แต่คนก็จะเข้าใจว่าเออง่ายทำง่ายแค่แบบสบายจะตายมีคนส่งของมาให้ด้วยมีลูกค้าด้วย โอ้ตราบใดที่อะไรมีลูกค้าก็คือไม่ง่าย แรงบันดาลใจในการทำคอนเทนต์ของ TikTok ส่วนหนึ่งต้องบอกว่ามาจาก follower เราเป็น creator ถูกปะแล้ววันหนึ่งที่เราไม่สามารถ creative เองได้หรือเราตันมันก็คงไม่ใช่ทุกวันที่เราจะคิดอะไรออก เราก็จะไปมองหาคอมเมนต์ใน follower ที่เราคอมเมนต์อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าคนเหล่านั้นเขาได้ทำหน้าที่เป็น creative ให้เราแล้ว เราก็แค่หยิบไอเดียเขามาทำต่อ เรามองว่าการแต่งหน้าแต่งตัวมันคือศิลปะอย่างหนึ่งซึ่งศิลปะมันเป็นเรื่องที่ไม่มีเพศอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้มีกฎตายตัวด้วย เพราะฉะนั้นใครจะทำอะไรก็ได้ อย่างเรื่องของกระโปรงเงี้ยเราก็มีความรู้สึกถึงความไม่เท่าเทียม ไม่ใช่ว่าผู้ชายทำไมใส่กระโปรงไม่ได้นะ แต่ทำไมผู้ชายต้องด่าผู้ชายกันเอง โดยการใช้กระโปรงเป็นเครื่องมือว่ามึงป๊อตนี่มึงไปใส่กระโปรงไปอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแล้วมึงไปด่าผู้หญิงทำไมอะผู้หญิงเขาไม่ได้อ่อนแอปะการแต่งตัวมันเลยกลายเป็นเครื่องมือที่มันจะสามารถขับเคลื่อนคำพูดพวกนี้ให้มันเห็นภาพได้ชัดยิ่งขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ย การทำให้ตัวเองมีความสุขแค่นั้นเลยแบบ that's all สำหรับการแต่งหน้าแต่งตัวก็มันอยู่บนร่างกายเราเราไปสนใจคนอื่นทำไมเราแต่งให้ตัวเราเองชอบเราแต่งให้ตัวเราเองมั่นใจเราแต่งให้ตัวเราเองมีความสุขนั่นคือการแต่งหน้าแต่งตัวที่ดี อย่างลุคนี้นะครับก็จะเป็นลุคที่ผสานระหว่างลายของที่เป็นลายกับ texture ที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งส่วนในเรื่องของสไตล์ที่มันเกิดขึ้นมันก็จะเป็นการผสานระหว่างสไตล์คาวบอยส่วนท่อนบนก็จะเป็นสไตล์ beach ขึ้นมาหน่อย คือด้วยความที่มีเสื้อโปร่งสีขาว แล้วก็เครื่องประดับที่เป็นมุกต่างๆอะไรเงี้ยก็จะทำให้ลุคมันดูสบายมากขึ้น เดี๋ยวมาดูลุคต่อไปกัน ลุคนี้เป็นลุคที่ inspiration มาจาก American Horror Story ก็คือภาคที่เป็นแม่มด แล้วเราชอบมาก เราอยากแต่งตัวแบบแม่มดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ลุคนี้สังเกตว่าจะเป็นกระโปรง น้องผู้ชายคนไหนที่อยากเริ่มแต่งตัวแบบยูนิเซ็กซ์มากขึ้นอะไรเงี้ย กระโปรงดำเป็น option ที่ง่ายที่สุด เพราะว่ามัน match ง่ายมากเนี่ยจะ match ดำทั้งตัวก็ได้ ถ้าอยาก play safe สุดๆ ให้ใส่คู่กับ accessory สีเงิน มันก็จะทำให้เราดู boy ขึ้น ก็จะดูไม่เขินเหมือนกันว่าแบบฉันใส่กระโปรงมาอะไรเงี้ย เพราะว่าเลสก็จะเป็นสีเงินต่างหูไหลไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยสามารถทำให้ลุคนี้ดูกลมกล่อมขาวล้วนไปแล้วดำล้วนไปแล้ว ต่อไปมันต้องไม่ใช่สี basic แล้วแหละ มาดูกัน สำหรับลุคนี้นะครับก็เป็น inspiration มาจากยุควิกตอเรียน การ match ของวันนี้สีมันจะเป็นค่อนข้างให้รองเท้าเป็นฮีโร่เพราะฉะนั้นท่อนบนมันก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างคุมโทนมาก ก็จะเป็นสีแนว earth tone ต่างๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะเล่นที่ลวดลาย อย่างคอเซ็ตตัวนี้นะครับ ก็คือผู้ชายหลายคนจะคิดว่าผู้ชายใส่คอเซ็ตไม่ได้อยู่แล้ว แต่จริงๆมันสามารถใช้ได้ คือรองเท้าบูทสูงนะครับผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าใส่ได้คู่กับแค่กางเกงขาสั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือกระโปรงสั้น จริงๆอ่ะมันเอามาสามารถใส่ทับกับกางเกงขายาวเพื่อให้เราเป็นเหมือนลุคขี่ม้าก็ได้ลุคนี้เป็นการผสมผสานระหว่างผู้ชายผู้หญิงแบบเต็มสูบมาก IG หลักก่อนก็จะเป็น IG หลักก็จะคือ hypesompobk ครับ อันนี้ก็จะเป็น IG ส่วนตัว แล้วก็ฝากช่องทาง TikTok ก็ใช้ชื่อเดียวกัน ชื่อภาษาอังกฤษเดียวกัน แล้วก็หรือว่าจะ search ภาษาไทยว่า Daddy ที่ชื่อฮิปโปก็ได้ แล้วก็ฝากเพจเที่ยว อันนี้ทำกับเพื่อนครับ ชื่อว่าเพจเที่ยวเก่งดีออก เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีช่อง Daddy ที่ชื่อฮิปโปขึ้นมา อยู่ในเที่ยวเก่งดีออก YouTube เหมือนกัน จะเป็นเพิ่ม Channel ขึ้นมา เป็นแบบเฉพาะเกี่ยวกับทางด้าน beauty เรื่องสไตล์เรื่องอะไรโดยเฉพาะเลย